ครับพี่น้องบาวสกันเนาะวันนี้ก็พามาเบิ่งบั้งไฟแสนคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง ตอนนี้บั้งไฟกำลังขึ้นฐานเนาะพี่น้องเราก็มาเบิ่งด้วยกันเนาะ เป็นประเพณีบุญบั้งไฟครับพี่น้องเราก็มาเบิ่งด้วยกันเรื่อยๆ กับบาวสิกันเนาะ แดดฮ้อนแห้งเด้อพี่น้องเนาะ
ครับรถที่
แดดฮ้อนแห้งแดดฮ้อนแห้ง
ว่าเครื่องอัดเครื่องนอกรถเรียกใช้บริการรถสไลด์เนี่ยรถสไลด์มาแล้วเด้อท่านเด้อไปรถด้วยนะครับอยู่หม่องไหนนะ
หมงบอกพี่บอกน้องเฮาเบิ่งกันนะ
เลื่อนพญาซื่อๆ เพิ่นมาจากทางซ้ายพุ่นละ
เป็นทีมงานเรือนพญาครับพี่น้อง
ผู้ซ้ำนี่
จักสายจักขัวเราบ่ฮู้หรอก
เรือนพญา ที่อยู่ในฐานครับ
ถ้าเรียบร้อยรายการมาเสวนากับการตลาดเด้อท่านเด้อมาส่งพี่เลี้ยงมานี่ไหม
เป็นทีมงานเรือนพญา
เพราะว่าทีมงานสราชวงศ์ก็เริ่มถ้าตัวเลขซ้ำนี้ก็พอได้สู้นะครับ
เรือนพญาครับพี่น้อง40 90
เอามาคุยกันนะท่านเด้อส่งตัวแทนมา
ค่าวัสดุ ค่าวัสดุ40 90
เสวนานะครับเพราะว่าตอนนี้ทางทีมงานสราชวงศ์ก็เริ่มขยับแล้วนะครับพี่เลี้ยง
เรือนพญา 40 90เรือนพญาเนาะค่าวัสดุ
เอานะท่านว่ากันไปนะครับ
เอาพี่น้อง ราคาเปลี่ยนแล้วเด้อ
เอาเงินสั่งกันหรอมา
60เพียงครับพี่น้องค่าวัสดุ60 เพียง
ส่งตะวันมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อส่งตอนนะครับมาแล้วหลังฐานนะครับ
60 เพียง 60 เพียง ครับพี่น้อง ค่าวัสดุเด้อค่าวัสดุ
60เพียงนะท่านเด้อนะครับ
ค่าวัสดุครับ60เพียง
ในนามเลื่อนพญา
เรือนพญา บวก
หรือว่าเทพสมพร
เทพสมพรครับพี่น้อง บวกเทพสมพร
เอาให้ดีเด้อนะครับเอาใจซอยทั้งสองฝ่ายนะครับ
เรือนพญาบวกเทพสมพร
โชคไขมันมัน
เอาพร้อมสิจูแล้วครับพี่น้อง
นะ ยอดนักสู้จากฝั่งเมืองม่วง30นำเข้ามาร่วมงานเมื่อนี้หวังชัยชนะเหลือเกิน ดาวลุงพุ่งแรงแห่งยุค ขอให้ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำคะแนนได้หลายๆขอให้ทีมงานเรือนพญาจงโชคดี
3 2 1 ไป
โอ้ ปาร์ตี้เสร็จไว้เลยพี่น้อง โอ้ขึ้นปาร์ตี้เสร็จเลย
สมราคา
ขึ้นปาร์ตี้เสร็จครับพี่น้อง โอ
สมซาสม้ลือ
เนียบมากมาก
ขึ้นเร็วขึ้นสูง
นะ
ที่รี่เลยตรงดิ่งเลยพี่น้อง
การสปีดโตถือว่าสุดยอดนะครับ
ขึ้นเร็วขึ้นสูงครับพี่น้อง
เนียน
โอ
ล่อ
้
การรุ่นล่อการว่าง
เอา รอลุ้นครับพี่น้อง ถือว่าขึ้นดีมากๆครับ บางเดียว
เทพ สมพรนะครับ
เป็นค่ายเทพสมพรเด้อพี่น้อง
ประเภทลำตัวเนียนมากๆ
บวกเรือนไทยเรือนไทยบวกเทพสมพร
บินกะสูงนะครับสำหรับทีมงานเรือนพญา
โอ้บินดีแห้ง
ให้2 นาทีเท่านั้นนะครับ เรือบางแรกที่มันเห็น
250 ยังไม่เห็นบั้งไฟเลยพี่น้อง250
เดี๋ยว
เป็น
ยังไม่ทันเห็นเลย
นี่นะครับเป็น
เป็นเหล้า
บั้งไฟตัดสร้างนะท่านนี่เป็นเหล้านี่ท่าน
เดี๋ยวหาหาง
ต้องหาด้วยท่านนี่แล้วบอกจะพาบั้งไฟนั่งสร้างมันตกนะครับ
เพราะว่าให้พี่น้องเบิ่งกันให้มันละเอียดนะครับ
เป็นบั้งไฟ ตัดสากครับพี่น้องเนาะ
นี่เบิ้งละเอียดเลยนะครับเบิ้งข้างๆนะครับนี่ใกล้ๆนี่ครับ
บั้งไฟตัดสากครับ
นี่เห็นบ้างนี่
บ่มีบั้ง
เบิ้งครับเบิ้งครับ
บั้งหลุดออกจากหางครับ
เกมนะครับต้องเข้าใจน้ำนะครับอ่ะ
บั้งหลุดออกจากหาง
ที่ผมบอกว่าล็อกเวลานั่นคือ295ให้พี่น้องเบิ่งให้มันชัดเจนก่อนก็ตัดสินนะครับท่าน
เอาพี่น้อง